มีคนฝากเพลงนี้มาให้
เกี่ยวเหี้ยครับ
ท่าเหี้ยเนี่ย
กู
เฮ้ยเอาแสงมานี่เร็ว
ทำสวนกัน ป้าขอท่าขี้นี่
เร็วเอาแสงมานี่
ไอ้เจ๊ไปเอาแสงมานี่เจ๊แสงมาให้มัน
เฮ้ยมึงมาตรงแสงไง มาแสงมาแสง
เฮ้ยปูนกูลงอยู่
เฮ้ยเอาแสงไปที่มันเร็ว ไอ้ เออแค่นั้นแหละเอาลงหน่อยลงหน่อย เอาไว้ข้างล่างเอาไว้ข้างล่าง
ไม่ใช่มึงมาคอยอยู่ข้างล่าง
เออนั่นแหละเออ เฮ้ยเร็ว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 
นี่คือพี่เปาครับ พ่อชื่อแป๊ะครับแม่ชื่อฝน
เฮ้ยเม่เต้นเนี่ย
แป๊ะฝนแป๊ะแป๊ะ
ไอ้เหี้ยเวท เฮ้ยเต้นดีๆเฮ้ย
คนใส่หมวกครับพ่อชื่อวัดแม่ชื่อแอร์ครับ
เว้ยสาว โชคดีกลับไป
เฮ้ยมึงเต้นมึงเต้นแบบไอ้เปาดิ
มันบ้าอยู่คนเดียว
ไอ้เหี้ยเพื่อนใครวะ
ต่อเขาขึ้นมาให้กู
บ้า เหี้ยบ้าจัดอ่ะ
กูมาดูคนบ้าเต้น
เฮ้ยได้แบบได้
ไปเลยปะไปเลยปะ เฮ้ย
ข้างล่างไม่ต้องเอาแสงมานั่ง
ในขณะนั้นพี่แป๊ะกำลังเต้นอยู่
ไอ้สัตว์เอ้ย
กูจะเอาให้กลางหลังเลย
พ่อมึงไอ้สัตว์
หลับลงไปหลับลงไปนอนโค
อ่ะจบครับจบ